สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่คุณสู่คนครับพอกับบ่าวท้าวกับสาวสีครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศลมแห้งๆโอ้ลมแห้งลมหนาวครับพี่น้อง
ลมจนหนาว จนสั่น
เบียดกันไว้ครับพี่น้อง <laughs> หนาวจนสั่นครับบรรยากาศช่วงแลงยามมื้อแลงกะลมยังแห้งอยู่นะครับมามื้อนี้หอยนางรมนะครับยำหอยนางรมกระปุก ฮึ เบิ่งพี่น้องยำหอยนางรมกระปุกห่วยส่วนบาทใดคือถือแต่ใบตอง
<laughs> เอาใบตอง
<laughs> มา เอเล่เลยพี่น้องเต็มถาดสิบสี่กระปุกครับพี่น้อง เอาหอยนางรมกระปุกเห็นตัวใหญ่ๆเลยเอามายำเบิ่งนะครับยำใส่เครื่องยำใส่หอมเจียวใส่ตะไคร้ใส่บักม่วงนำใส่บักม่วงนำ
ยำบักม่วง
อ่ายำใส่บักม่วงนำนะครับผักกับก็มีผักชีอ่ากระถินกระถินนะครับบักทั่วบักแตงนะครับแล้วก็ผักกาดกับหอมสะระแหน่
สะระแหน่ บักถั่วพู
อืมบักถั่วพูนำมาเฮ้อลมงดแหละพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องสดใส่รถพี่น้องมื้อนี้ มามามาข่อยสดก่อนโลดได้นี่
ซดโลด
เออเอาหอมเจียวมาใส่นำเด้อพี่น้อง
เอามา
<laughs> เอาแบบ
เพิ่มคนละถ้วยเลย
เออเอาแบบกรอบๆมาใส่น้ำคนละถ้วยเลย
ชิม
เอาเจ้าเจ้าลองสดล่นบวงมึง
มันล้นแล้วนี่
ห่วย
<laughs>
ตักตักจวดโลด แบบว่าจังสีเลยได้แบบ
หือ
ตักสวดพริกบ่พริกก็อย่ามัน
เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้
ล้นแล้วนี่
อืม แซ่บคือเก่า
หือ
อื้อหือ ลม
กฐินก็อยากเป็นเพี้ย
อืม โอ้ ยำยำพื้น หืม เสียงยังเด้อ ท้องห้องบ่
โอ้ย <chuckles>
บ่ถือขาดบ่อยากกินจุบ่
บ่แม่นเจ้าเดะเนาะ
กินนำบ่ล่ะจุ
หือ
ใส่จุเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศลมหนาวจังซี้ จุเครื่องใน อืมว่าแล้วก็จัดก่อนนะ เบียดกันไว้พี่น้องมันหนาว อืม กินยำหอยนางรมกับผักชี มันก็แซ่บเด้พี่น้อง เพราะหยัง ผักนี่กินกับหยังก็แซ่บ <laughs> ทางเขมราฐนาตาล จังหวัดอุบลหนาวพี่น้อง
บางจังหวัดก็ฝนตกเนาะ
บางจังหวัดตอนนี้ฝนตก ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ <laughs> หนาวบ่พี่น้อง หนาวบ่พอเด้ ลม ลมแรง ข้าวทางหลังเห็นเหลืองๆบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นลงควงเกี่ยวข้าว ลงควงเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า
มันคือหยังลงของเกี่ยวข้าว
หึ
ลงแขก
โฮมกัน <laughs> ลง
<laughs>
ลงแขกโฮมกัน บ่เกี่ยวมือลงแขกเกี่ยวรถ <laughs> ข้อยสิได้กินหลายกว่าเจ้าอีกเดะนี่
กินโลด
<laughs> พี่น้องสิว่าบ่ท่าสาวสี สาวสีเพิ่นว่าบ่กินหลายล่วงหน้าไปก่อนเพิ่นว่า
เครื่องบดบ่ใหญ่คือเพิ่น <laughs>
หึ แข้วบ่ดี
อืม
ฮะ เลาย้านเลาเจ็บแข้วพี่น้องเลาก็เลยยำค่อยค่อยเลาว่า <laughs>
น้ำยำมันก็อยากจวดอยู่จักหน่อย
นี่ว่ะ หึจวดบ่
ค่อยกิน
น้ำยำมันจวด เพิ่นกินอั่น รสจัดก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดบ่ได้กินรสจัดนี่มันท้องอืดตั่วพี่น้อง เหมือนกับว่ามันขาดอิหยังไปสักอย่าง แม่นบ่ อืมเซาลม อืมเซาลมยาวแหน่แหม
มาเป็นบาท
อืมลมมาเป็นบาดบัดนี้ เอ้า เสียงง่าไม้มันจั่งสิบ่ดังตั่ว <laughs> เพิ่นว่าเป็น อั่น เมนูกับแกล้มนะ เห็นบ่
อืม เมนูกินเล่น
เมนูกินเล่น อืมเห็นบ่ อืม ลมมาแต่ละบาด คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวบัดนี้
อืม ใส่ข้าวพัดร้อน
อืม
ถอดออกพัดหนาว
ใส่เข้าแล้วพัดร้อน ถอดออกพัด
หนาว
หนาว ผักกระถินดักแก่
อืม อยากเป็นเพลี้ยนำ
อืมไอ้เพิ่นเพียบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเนาะเพราะว่า
กฐินริมรั้ว
หิมหัว <laughs> หอยนางรมกระปุกแต่ว่ามันโตโตมันใหญ่พี่น้องโตมันใหญ่มันอวบ
เด้อ ข้อยกินล้นบ่วงแล้วเด้อนี้ ข้อยตักแบบล้นบ่วง
อืมโอ้
อืม
จำได้บ่
ที่เหลือหลุด <laughs>
อย่าถือสาบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ถือดอกหนัก
หึ
พี่น้องว่าบ่ถือดอกหนัก
หนัก <laughs> เดี๋ยวบ่ใส่หอมเจียวบ่
ใส่หยังเกาะ
หอมเจียว
เอาอยู่บ่
ยำใส่หอมเจียวหลายๆพี่น้องโอ้มันหอมมันแซ่บเป็นเด้อ
ใส่หลายหลายเจ้าว่า
อืมกินล้วนบ่เผ็ดคือบักพริกดอก อืมสงัดเลยอิหยังคือแซ่บแท้
หือ
แซ่บ
แนวมันแซ่บเนาะ
หึอ๋อให้เจ้ากินเบิดนี่หึ
บ่เบิด
บ่เบิด
อือ
อืมบักถั่วพูอันเริ่มมีอันเขาเอิ้นว่ามีใยมีใยนี่คือมันหยัง <laughs> แก่
เริ่ม เริ่มแก่แล้ว
อืมเริ่มแก่บรรยากาศอยู่สวนครับเนี่ยสวนก็อยู่ใกล้กับไร่นานะพี่น้องข้างหลังติดไร่นาร่วมตนหมดก็มาแล้ว
อืม
เอ้า
มันได้กิน
หึเนี่ยกินหอยนางรม
อืม
หอยหอยนี่มีนำกันหลายอย่าง
เว้านำบ่าวท้าวคนมักหอย
อืม
ทั้งหอยโข่ง หอยจูบ หอยขม หอยนางรม
หอยทะเล
อืม
หอยน้ำจืด กินเบิด ตัวผมคนมักหอยพี่น้องเอ้ย เอาสินั่งเบิ่ง เบิดบ่
หือ <chuckles>
<laughs>
คันเจ้านั่นเชื่ออยู่ว่าเบิด
หึ พี่น้องว่าคือกินหลายพี่น้อง ว่าโห กินหลายคักว่าก็บ่หลายดอกพี่น้องก็คือ มันก็กินได้เนาะพี่น้อง <laughs> กินส่ำอิ่ม
กินส่ำอิ่ม <chuckles>
<laughs> กินอิ่มก็เซา
ลางเทื่อก็บ่อิ่มมันเบิดก่อน
แม่น
อืม หนาว
หึ
หนาวก็เบียดกัน <chuckles>
เราก็เบียดกันจักหน่อยครับพี่น้อง อืม เบิ่งผักกฐินลงไปจักหน่อย มันก็สิหวานจั๊วะๆ
อืม
มันเป็นหยังมันเป็น มันเป็นของคู่กันบ่รึจั่งใด
มันเป็นแนวกินคู่กัน
อืม
ถ้ากิน
ผู้ใดล่ะเพิ่นสรรหาคนแรกว่า กินกฐินกับหอยนางรมแล้วมัน
บ่จักแหล้ว <chuckles>
สิหวานหวาน คือ คือหลายอย่างที่เอามากินนี่ก็ยังคิดอยู่เดะพี่น้องว่า
ผู้ใดพากิน
ผู้ใดพากินนั่นนะ อ่า คือจั่งจุเนื้อจั่งซี้ บ่าวท้าวตั้งแต่รู้ความมาก็เห็น พ่อแม่เห็นปู่ย่าตายายเพิ่นกินแล้วก็กินนำเพิ่นครับ อืม เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีแต่ละหม้อง
อาหาร จุเนื้อก็อาหารอีสานเนาะ
อืม แต่ว่าแต่กี้นี่ก็หากินหากินง่ายอยู่ง่ายเดะ คุมื้อนี้บ่ได้ แต่กี้คันว่ายามนี้ก็ค่ำมาได้เสียมกับข้องไปได้พอป่นล่ะพี่น้อง
อืม
หากบยามแลงหลังเกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่าลมหนาวแนวนี้โอ้ยหาบข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าวไปนำ แหย่กบไปพร้อม
แม่น ป่นกบยามเกี่ยวข้าวน่ะมันสุดยอดแท้เดะ อือ
บ่ได้กบก็ได้กะปูว่าติ
แม่น เว้าความหลังมันเฒ่าแล้วเดะเนาะ
เฒ่าแล้ว <chuckles>
<laughs> เขาว่า <laughs> เฒ่าแล้วเดะ อั่น เว้าความความหลังกันนี่
เว้าเรื่องการอยู่การกินของคนอีสานให้ฟังเนาะ
อืมบางเทื่อภาคอื่นเพิ่นมาเห็น เพิ่นก็เอ้า เราคือกินจั่งซี้ มันเป็น อั่น วัฒนธรรมของแต่ละหม้องครับ บางหม้องก็ภาคเดียวกันแต่กินบ่คือกันก็มีครับ
บางคนก็บ่กินกบกินเขียด
แม่น เว้าให้พี่น้องฟังครับ คือจั่งบ่าวท้าวนะกินจุเนื้อ
อืม
กินไปได้จั่งใดว่าซั้น
บ่าวท้าว บ่าวท้าวกินจุเนื้อแต่สาวสีบ่กิน <chuckles>
อืม ฮ้วย อยู่บ้านนี่ทุกวันพฤหัสพี่น้อง
มีตลาดแม่นบ่
มีตลาด ต้องได้กินบ่ลาบเนื้อก็ก้อยเนื้อก็จุเนื้อ คันอยู่บ้านบ่าวท้าว บัดมาอยู่นำสาวศรีนี่ฮ้วย
กินคุมื้อ
แล้วก็กินผู้เดียวซ้ำบ่มีหมู่กินเดะ พ่อเฒ่าเพิ่นก็บ่ปานใดครับ เอ้า ซดคำใหญ่ใหญ่เข้า มันเบิด
ซดเฒ่าซด
อืม อืม ซดเอาบักพริก
อืม
เฮ้ย ผู้เฒ่าว่ากินบักพริกมันสิได้แล่นหันเดะ
ซดโลดเจ้า อืม แล่นแล้วแล่นไปกินน้ำ
<laughs> ผู้เฒ่าตั๋วเด็กน้อย เว้าหลายโพดแล้วล่ะบ่าวท้าวมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เว้าแข่งลมเว้าแข่งลม <chuckles>
เว้าแข่งลมครับ ลมแรงเจ้าเผ็ดบ่
เผ็ด
อ้าวจวด อืม อืม บิดขึ้นมา บิดขึ้นมาจากห้อง เบิ่งเครื่องมัน ค่อยซดเอานะ
ซดเอา อ่า
จั่งบ่เผ็ดปานใดนะ อืม
ผู้หนึ่งมักเผ็ด ผู้หนึ่งบ่มักเผ็ดเนาะ
อืม
เอาอยู่บ่หำเจียว
เก่งโลด
โอเค
พี่น้องสิว่ากินบ่ท่าเมียว่า <laughs> เมียว่าให้ล่วงหน้าไปก่อน ผมบ่าวท้าวก็เลยล่วงหน้า
ถอยแล้วเด้อ
หืม ถอยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ถอย <laughs> เทิงเผ็ดบักพริกเทิงเผ็ด อัน
หืม
หัวฉิงไค
บ่
อืม ไคตั่ว กินได้ส่ำนี้
ก็กินบ่ได้หั่น
อืม ขนาดว่าบ่าวท้าวเฮ็ดแบบบ่ บ่เต็มสูตรปานใด
อืม
บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง <laughs> บ่าวท้าวว่าบ่เผ็ด ทางนี้เผ็ด เผ็ดขนาด
อ๋อ
อืม ซดใส่คำใหญ่ใหญ่เจ้า
หือหือหือ
ตรงไว้มันสิเหี่ย <laughs>
อืม อืม
เป็นใยบ่
อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องมันเกลือ เป็นไงเลย อืมผักหอมพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ผักหอมแม่ย่า
ใส่กับจุมึงเด้ พันโลด นี่ก่อน
โอ้ย หนาว หนาว
หึ
หนาว <laughs>
อือ
คือสิบ่ได้หยำเนาะ
หือก็ยำเนาะ
ซดแล้วกลืนลืดโลด <laughs> ซดแล้วลืด ซดแล้วลืดอือ
นัก นักทำลาย
<laughs> กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม
อืม กินหยังก็แซ่บเบิดพี่น้อง ยกเว้นเด้อบ่าวท้าวสู้บ่ไหวอีหลี ประเภทผัดประเภททอด
กับของหวานบ่
อืมกับของหวานบ่ปานใดถามว่ากินได้บ่ได้มื้อใดกินผัดกินทอดบอกเลยกินข้าวบ่อิ่มพี่น้อง
เอ้า เอาบ่วง ซดใส่ ให้ยืม
อืม
เอาอยู่บ่บ่
ผู้เพิ่นท่า
เบิ่งสิเขี่ยใส่
อืมเอาอืม
ให้เขี่ยใส่อีกบ่
อืม
อ่ะ ตักใส่ให้
เอา
อือ พอแล้วบ่
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
เอาไว้ให้ข้อยล้างแหน่เด้อ
หือ
เอาลายมันไว้ให้ข้อยล้างแหน่
หือ <laughs>
<laughs> มันก็ครึ้มครึ้มคือฝนสิตกนี่เนาะ
หือ ครึ้มยังบ่ทันอัน
อืม
นี่มันค่ำแล้วมันครึ้ม
หรือมันฝนสิตกแล้วมันลมพัดฝน
หือ
ลมพัดฝน
ว่ามื้ออื่นลงควงเกี่ยวข้าวเป็นจั่งใดน้อ
มันก็สิลมคือเก่าหั้นล่ะ
หือนั่นแหละฝนมาได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ป๊าดเครื่องบดเซาทำงานแล้วบัดนี้
<laughs> อิ่มอยู่บ่
บ่ปานใด เอ้าเรียบร้อยครับพี่น้อง เครื่องก็บ่บ่ยัง จ่งไว้ให้สาวสีล้างนำ
เหลือแต่ใบตอง
<laughs> เหลือแต่ใบตอง เอ้าแซ่บคักคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ยำหอยนางรมแต่ว่าก็มันมันบ่จวดปานใดเพราะว่าสาวสีมากินนำย้านเพิ่น
<laughs> กินบ่ได้เดะมันเผ็ด
<laughs> กินบ่ได้
เผ็ดหลายก็กินนำบ่ได้
<coughs> เอาขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอ้าบรรยากาศลมๆแต่ว่าช่วงหลังๆมากะลมลมเริ่มเริ่มหายแน่นะครับโอ้ยหนาวเบิดเลยนี่เอ้ายับมาซั่น
หนาว <laughs>
อ้าวหยอกล้อกันไปเนาะพี่น้องเนาะเอาเว้านัวหัวม่วนนะครับฝากพี่ต่อน้องนะครับบรรยากาศในมื้อแลงนะครับข้างหลังต้นคาอยู่สวนนะครับเดี๋ยวจังมือสิหันใส่ต้นกล้วยพี่น้องเบิ่งแต่มันคือสูงหั่นล่ะ <laughs> พี่น้องสิบ่เห็นเห็นแต่เงา
หันใส่ต้นมันเนาะ
อืมหันใส่ต้นเออก็เห็นแต่ต้นนะครับหันใส่ใบเลย <laughs> สวยเบิดแล้วลมแห้งนะครับทั้งอำเภอนาตาลเขมราฐโพไซทั้งนี้ล่ะพี่น้องที่บ่าวท้าวอยู่ที่บ่าวท้าวเคยไปเคยมาหนาวแล้วครับช่วงนี้หนาวแล้วพี่น้องอยู่จังหวัดอื่นนะครับอำเภออื่นตำบลอื่นบ้านอื่นหนาวแล้วบ่พี่น้องอืมทั้งพุ่นก็อ่าคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนตอบคำถามกันไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คอมเมนต์ช่วงนี้ก็บ่าวท้าวไล่ตอบนะครับทุกๆคอมเมนต์ที่อ่าคอมเมนต์มานะครับบ่าวท้าวพยายามนะครับพี่น้องตอบพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับอ่าถ้ามีภารกิจนะครับบ่าวท้าวก็ไปเฮ็ดก่อนยามมื้อแลงจั่งได้นั่งตอบพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับตอบช้าจักหน่อยนะครับตอบช้าก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวท้าวตอบเองครับตอบเองอยากรู้ว่าพี่น้องอ่าถามหยังสารทุกข์สุขดิบหรือว่าอยากให้เฮ็ดอิหยังนะครับอ่าก็คืออยากรู้เอง
แม่น
นะครับก็คือตอบเองนะครับ
บ่ได้มีแอดมิน <chuckles>
<laughs> อ่าบ่มีแอดมินแอดมินเองครับตัดเองลงเองทุกอย่างนะครับทั้งเพจแล้วก็ทั้งช่อง YouTube นะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับมื้อนี้คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องไว้ส่ำนี้นะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ